คนสำเร็จส่วนใหญ่ฟลุคคุณอาจจะเคยได้ยินหลายคนพูดแบบนี้นะ แต่นี่หน่อยถามคำเดียวอะแน่นอนเลยว่าคนที่พูดเนี่ยเขาต้องไม่ได้เป็นแบบนั้นแน่นอน เขาถึงบอกว่าคนที่สำเร็จมาส่วนใหญ่ฟลุคจริงๆเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้จักเขาตั้งแต่เขาเกิด เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง แล้วอย่างหนึ่งที่นี่หน่อยอยากจะบอกคุณก็คือ จริงๆแล้วความสำเร็จไม่ใช่การฟลุกมันคือทุกสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่เกิด หมายความว่าอะไรนิสัยที่เขาได้สะสมมา นิสัยเหล่านั้นเป็นนิสัยที่ดีหรือเปล่า เป็นนิสัยที่มีวินัยหรือเปล่า เป็นนิสัยเอาชนะความกลัวหรือเปล่า เป็นนิสัยที่ทำให้ตัวเขาดีขึ้นหรือก้าวหน้าหรือเปล่า พวกนี้เป็นนิสัยเขาทำเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เขาฝึกนิสัยเหล่านี้จนมันดีขึ้นดีขึ้น แล้วจนวันหนึ่งมีโอกาสเข้ามาหรือเขาวิ่งเข้าไปหาโอกาส แล้วใช้ความสามารถทั้งหมดและนิสัยทุกอย่างที่เขาฝึกมาทำสิ่งนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นคนจะมองว่าฟลุกเพราะเฮ้ยโอกาสเข้ามาแล้วเขาได้พอดี แล้วมันรุ่งพอดีในช่วงนั้นจริงๆไม่ใช่ ต่อให้คุณได้โอกาสเหมือนกัน แต่ถ้าคุณไม่เคยฝึกนิสัยเหล่านั้นเลย โอกาสนั้นก็จะลอยหายไป เพราะฉะนั้นจำไว้โลกนี้ไม่มีคำว่าฟลุกมันมีแต่ว่าคุณฝึกอะไรมาแล้ว นิสัยคุณพร้อมที่จะคว้าโอกาสไหมคุณพร้อมที่จะรับ คุณพร้อมที่จะลุย คุณพร้อมที่จะทลายความกลัวไหม เพราะฉะนั้นเริ่มฝึกนิสัยตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตคุณจะเป็นคนที่ใคร ๆ ก็บอกว่าคุณฟลุกคุณเป็นคนนั้นดีกว่า แต่ขออย่างเดียว คุณอย่าเป็นคนพูดประโยคนี้กับใครว่าโอ๊ยคนสำเร็จที่เขาทำได้ก็เพราะเขาฟลุกเขาถูกที่ถูกเวลา คุณไม่ต้องเป็นคนพูดคนนั้น แต่คุณเป็นคนที่ให้เขาพูดถึงแบบนั้นดีกว่า ชีวิตคุณจะดีกว่าเยอะเลย ครอบครัวคุณจะดีกว่าเยอะเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ